สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฮักแพงเบิดสุคู่สุคนเนาะ กำลังพี่น้องเอ้ย กำลังสิกินข้าวเที่ยง สาวจินดาไปเข้ามาหามาของกิน
ไปเอาน้องงูมา
ไปดีพี่น้อง
หน้าใส่
หากินข้าวพี่น้องนะแหละ
ก็สิเที่ยงครึ่งแล้วยังบ่ได้กินข้าวอยู่ ออกโทรศัพท์จ้ะนะ
เมื่อแหละพ่อเล่าบ่จ้ะ
บ่ได้ว่าเราออกไปนาแล้ว
แม่
อ้าลมขนาดเลย
เช้านี้เขามาเอาว่ะ
โอ้ยเป็นแบบนั้นมาแล้ว
ไปเบิกฉันจากเราใส่บ่วงหรือบอก
ไอ้เอ้ย
อ่า
คักระบาดมีบ่บ่วงนะเบิ่งดู
เราก็สิแต่งไปเบิดทั้งแหละ
นี่ เอาใหม่
ฮะ เป็นอย่างไร
มันต้องแกงสองอย่างบ่
อืมทั้งดอกแคทั้งหมกหุ่ง
ใน แกงดอกแคหมักบุก
โอ้ลมอีหลี
ก็ว่าหมอเขานะมัน
ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อลม
ตัก
ผักมา
มา
เราได้ไปด่าแล้วมันด่า
เอ้ยลมอีหลีเนาะ
เขาบ่มักดอกแคว่ะแม่เป็นแกงสองหมอ
ซีมก่อน ซีมนักกิโลด
ตับ
เอาค่ะคุณครับรักตกหวยแล้ววะ อาจารย์มันนี่ตก
ที่เด้อแกงไก่
แกงดอกแค
แกงไก่ใส่มะละกอ
แกงไก่ใส่ดอกแค
ไก่สองโตบ่นี่เนาะ
ตกโต
ไก่สองโตแกงสองอย่าง
สองตัว มีปวนร้านยังไงจับไก่สองโตหรือรุดไปซะตัวหนึ่งอันนี้ตัวหนึ่งแกง ไปขั่วหมูใส่น้ำแบบนี้
อันน่ะแกงใส่ดอกแคนี่แกงใส่มะฮุ่ง ทรงสิเกี่ยวข้าวไวอยู่
ครับ อ่า ได้
ทรงสิเกี่ยวข้าวไวไคกว่าอันนั้น อันน่ะหมกหน่อไม้อย่าไปจักนะพี่น้องเอ้ย
มามามา
ครับ
เอาที่เขาบักใหญ่ๆโลกคนละ
คนละตีบ
ติ๊บละติ๊บโลดอยากกินข้าวแห้ง
อีเขาที่บ่ายเที่ยง
ข้าวเที่ยง
กินมังโม่
อยากกินข้าวอีกกินโง่จะอีก ยับเขาได้
มาเด้อพี่น้องเด้อเขาทำกัน เขาเที่ยง ตรงกลางไหนา
มาเด้อวันศุกร์ทุกคนพันเดี่ยงเนาะ แกงไก่มันสองอย่าง ใส่ดอกแค
เมนูไก่พี่น้องเอ้ยเมนูไก่
แล้วผม
ลมขนาดเลยนี่ได้ยินแต่เสียงลมนั่นแหละ ฟังเสียงลมเอาเด้อ
ลมพัดลมพัดบวก มาแล้ว มันลงหนาว โคกไปหอกะสิเย็นกะสิเย็นมันก็หามาแล้ว
เย็นมานี่แล้ว
อืม
เย็นเดียวนี่แล้วนี่
มาแล้วมา
จักตัวละแซ่บ แกงไก่ใส่ดอกแคกับหมึก
เอามันมาห้าหมักดอกแคบนะคะ
ก็ การ วันศุกร์ แล้วมาบวชแน่ เฮ็ดแน่ บัวแน่ แน่แล้วก็จัดการ ให้กว่าแล้วมัน แก่ นั่นหรอกผัก
โอ้ยเราเป็นบางงาม นี่จะพักน้ำป่าน้ำสวน ผักป่าผักจันทร์ผัก กระป๋อม ผักดอก
ผักกล้วย
แล้วอย่าง มันยอดกินกระดักยอดกินกระเดือนอยู่ ผักยอดกระดักเดือนผักแดง
วันเนาะ
ยอดที่กระเดือนก็มี
ยอดกระเดือน
เก้าบาท เป็นวันไหนเนาะ
ผักเกลือ
แซ่บบ่
ยอดแดง
จะเอาไปสุก ร้อยแซ่บบ่
ในตลาดบ้านเรายามนั้นก็เห็น
เนาะจะเดือนเนี่ยค่ะ
ขาย
เออก็คือกันเนาะ
อืม
แต่เฮาบ่เคยกินดอกผักนั่นน่ะ
เออ
มันบ่มีอยู่ครับ
เออบ่มีก็ปานนี้
ผู้สุดท้าย
แล้วพูดเธอฟ้าจะโต
แต่พอบ่มี มันบ่เกิด
เออ มันมีบ่น้ำซุ่ม
บ้านเราคือคนขาว
น้ำ
กินน้ำมันแหละ ทอดผักกุ้มด้วยแล้ว บาดพุ่น
คนสุก
จะไม่ได้จะเรา
เก็บมาแล้ว เอาแช่น้ำหมวกไว้น้ำหมวกไก่ สองสามมื้อมันหักสมแล้วดอก มาก็ซอยซอยซอยข้าวคั่วลงเอาผักหอมลง ปลาแดกลงต้นมะพริกลง น้ำมันไป
ใช้น้ำเจ้า ตลาด ครับ
เจ้าไปจะกินแล้วหรือบ่ บ่แล้วก็จักแล้วนำเขาเคยเด้
แกงผักละล่าได้มากแม่ยังคือ
กันเราหุงมาแกงแล้วโอ้ได้มีแล้วตอนอยู่ในตัวที่นะ
เขาจะว่า
มีแต่ผัก
ตัวเองนะหูจักยุ่มเมื่อย
เมื่อยแล้วแหละเฮา
เมื่อยเขาจะว่านะ
หาออกมาแล้ว
เขาบอกไล่เนาะ
เอ็งน่ะกินบ่แล้วได้ไปกับบิ๊กก็ได้
เขาบอกไล่แบบ
เพิ่งน้ำมาโหลดดื้อโหลด
ใกล้ๆเนาะ เราไปบอกแม่นะบอกให้ไปจับไก่ว่าเอ้าแม่
เลยแต่
น้องแม่เลยว่ะ เออครับเลย เราให้เราจับไก่ มา มาเลยเหาะลามว่ะ
แต่ของกูอะ
มาแล้ว ทั้งเราเผานี่ก็ว่าแล้วพอตรง
ว่าอยู่บ้านใหม่
อันเอ้ยว่ะ ตัวกับไปบอกเขาไปว่ะ
เดี๋ยวทำไม
ผมมาหักมาต้องทำเป็นที่รับไก่กันเป็นได้
ว้าว
เออกูจัก
เราหัวจะกินลำไก่แล้วจ้ะ
มาแล้วพักไก่ปุ่นได้บาท เอาลงกับเขาหัก แน่จริงก็เขาเนี่ยแต่เขาเคยตก
ตุ้ยกินแต่เขานะ
อุ้ย
ตุ้ยกินแต่เขาเบื่อเขาหัวเขาแล้ว
เขาบอกเขาไม่เคย เขาไม่เคยกิน
โอด
ตัวเองก็
โอด
เขาบอกเอาลามเขา ตัวเองกับตุ้ยอ่อน ยังอะไรตอนไก่แล้วมากกับยิบกินแต่ละน้อยยอมมากิน
แล้ว เขาบอก
โอ้ย
กระดูกนะซ้ำแต่แกงมันกระดูก แกงแล้วเอาไปตากไว้เก่า
เอาถึงไว้แล้ว ที่กล้วยเจ็ด
เมื่อเมื่อกินแล้วอยู่บ่
บ่แล้ว
ที่กล้วยนะเจ็ดมือกินมันปะไว้อยู่ใน
หอยจูบกินสองเสือ
ตายแล้วค่ะ ได้
เอาลีได้
ตายแล้วค่ะ
ไป
เราบอก
เออก็บ่เป็นหยังเนาะ
คนมาป้าแล้วว่าหา
เจ้ากินกับเจ้าบ่เห็นแบบ
ไปกินเด้อเราบอกเห็นกินเองเลยนะ
เก็บท้องเก็บหยัง
เขาบอกเห็นหวานแล้ว
เจ้าเอ้ยบ่
มันแห้งเห็นเวียกมันกินแต่ผักละละ
เขาเจ้าเก่งอะไรเอาหยกกันเงินเนาะ
มิแต่พูดตุยๆเลย
น่ะ
ปาดไม่ยิ่ง
มิแต่ผูกตุยๆขาวๆเลย
มียิ่งเนี่ยบ่เป็นว่าสิหน้าเหลืองจะเลยจะแหล่เนาะ
เออ
หน้าแดงปิงปัง
มิแต่ผูกกระดูกเบิ่นๆเลย
ผมน่ะกับพี่ อยู่กำนี่สามมือเขาก็ออก เขามันสิสนใจได้
นั่งตั้งไว้บ่แม่นสิไปนั่ง
ตังน้อยๆสัมภาติบนี่
มาอยู่กำคือเฮานะเนาะ
กับติ๊บเขาใหญ่
อยากก็กินบ่อยากก็อย่าต้มน้ำนะ
ต้มน้ำมาปรุงตั้งไว้ อยากตักกิน
แซ่บ เอาเวลาออกมาได้กลับ ตัวกับบ่ได้สนใจ
คนมือ งานนะแม่มานี่มืออื่น ออกก็ ออกจากกรรม
เขา อยู่บ้านเฮาเด้อ ผมทำความดำ
ว่าลูกสองลูกสามนี่คือบุญยาวอยู่เขาน่ะ
หน้าแดง
เย็บได้แล้ว
ไปลงไปมันเขา อาบน้ำร้อน
ได้ปีมาก็เจ้าก็ลาบเนาะเจ้า ลาบไก่ปูโอ่งเหมือนกัน
ไปแล้วก็ตูนลงไปอาบน้ำอยู่พวก
กินอะไร
พลันแป้ง
น้ำไป
มานี่ฮะ
นัวบ่ได้กินแป้งนัว
กินอะไรกินนั่น
หัวปีว่าไก่บ่อบบ่
กินลาบไก่ปูโอ่ง
แล้วก็ดีใจไปแล้วเนาะ
<laughs> อันเคยอะนะพออีไม่นั่น
เขาบ่ได้เว้าดอกไก่ แห้งเขาเลย
เราไปภูแล้วเราถามว่าเราได้ยังมาแล้วเราได้ไก่ปูโอ๊กเขาก็คิดว่าไก่อีหลี <laughs> มันเริ่มแบบปี 3 ปีเลย อืม
บ่ได้ละและผักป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 กแล้วก็แกงแล้วบัดนี้น่ะแกงกิน แกงใส่ตะปลาแดกได้บ่แม่นว่าสิใส่เป็ดใส่ไก่ได้
ไปก็ดีใจแล้วเนาะสิกินลาบไก่ลูก
ไก่ปูโอ๊กว่าซั่น
คันไปบ่ได้เมียเพิ่นนั่ง ไปหาผักมาสู่เอวันจุบแหละ ชวนเจ้าไปหา ดอกหวยดอกห้องแล้วบัดนี้ไป เอวันไป หาเก็บผักมาจุบแหละ
ให้เขากินธรรมชาติด้วยเนาะ
อืม ไปแล้วมันชุบผักให้กินโลดขนาดนั้น
นะฮะ ชีวิตเพื่อนคนละบาทตาย ผักบุ้ง ไม่ ยับเลย
ปีภาษาเดี๋ยว
แม่น
นั่นที่อยู่แก
นอนในกองเฟืองคือสิพี่น้องเอ้ย เป็นแน่ มีกองเฟืองที่นอนเนาะ
ตัวจ้างคนอยู่เนาะ
ตั้งตรงบ่
คุมผู้นั้นก็ได้ ใหญ่
เออนะไม่ใหญ่แต่ก็แล้ว
น้ำใหญ่ๆเนี่ยคุ้มเนาะ
พ่อไม่ใช่เหย
ก็ขอให้แล้ว
ว่าแท็กซี่แล้วเขาว่า กินเหมือนกัน
ได้ไผเก็บ
โอเค ขึ้นแล้วนะเงินมาโหลย
ไป
เล่าเหรอ
เขาแม่พูดว่าเดี๋ยวนัดที่เขาพูดสบายเลย
เป็นอะไร
มา
พอแล้วพอ โต๊ะหนึ่งไปบอก
งานคน กินร้านข้างล่าง
เองนะ
เจ๊กี้นะ ตอนคุณแกงไก่นั่นตอนนะจนมาเห็นมีแต่ตอนหมักผัก เขาว่าอยู่แล้ว ตอนไปนะบ่มีมีแต่ตอนหมักผักเขาว่า
ผมมาเด้อเจจี
น้ำนะใส่ใส่ เขาว่าเขาเป็นเค็มดี
เขาว่าแล้วมันเป็นเขาว่าแล้วว่า
เขาตอน
สบาย
เขาไม่ได้ไปวนไปวาย
อันนี้อยากเห็นหน้าเนาะ โอ้เขาเราหลายหลาย
เดินหน้าขายข้าวหมา
รวยไปนั่นยังเห็นกระเหมา
เป็นข้าวหมากกว่าหันเฮา
เลยว่า เป็นดอกบัว
คือว่ามื้อละหาศอกกูบ่
หัวน่ะกลัวเมียน่ะประทาย นักยัง
บอนี่ในหมอกันยัง
ไม่ได้หมอยัง เบิดตักเขา
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวทุ่งนากินแล้ววันลงจ่วยๆกินแกงไก่ของหมัก
อะไร
ของหมักของแซ่บของกินหายาก อำลาพระจากพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณกำลังมาชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พูดนะ ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องไปแล้วสบายดี